เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะได้วุ้นลำไยสูตรอร่อยหอมหวานมากๆเทวุ้นลำไยใส่พิมพ์เลยนะคะสูตรนี้เจ๊าปานาหวานน้อยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เจ๊าปานชวนอร่อยกับวุ้นลำไยสูตรทำง่ายๆนะคะได้เนื้อลำไยแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเป็นลำไยอบแห้งขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเจะปันจะเตรียมผงวุ้น1ช้อนชาน้ำสะอาด800มิลลิลิตรแช่ผงวุ้นกับน้ำสะอาดให้เขาอมน้ำก่อนนะคะวุ้นจะได้นุ่มอร่อยคนให้ทั้งสองเนี่ยเข้ากันนะคะคนเรียบร้อยแล้วเอาเนื้อลำไยอบแห้งแบบนี้ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เราจะแช่ให้เนื้อลำไยเขาบานก่อนแล้วก็ส่งกลิ่นหวานก่อนนะคะตอนนี้เนื้อลำไยก็บานแล้วนะคะเจ๊ปังจะใส่น้ำตาลใสแดงเพิ่มความหวานหอมอร่อยแล้วก็สีสันให้น้ำลำไยด้วยค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายความหวานตามชอบเลยนะคะคนให้ทั้งหมดละลายเปิดไฟกลางประมาณนี้นะคะ แล้วเอาน้ำวุ้นลำไยตั้งแล้วก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดก่อนน้ำเริ่มเดือดแล้วหลีไฟให้เบาลงหน่อยแล้วเปิดฝาคนให้วุ้นเนี่ยเขาไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะคนจนเนื้อลำไยบานนุ่มแล้วแล้วก็ น้ำเดือดร้อนสุกทั่วแล้วเท่านี้ก็เป็นใช้ได้นะคะตอนนี้น้ำลำไยเจแปานหอมมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะดับไฟแล้วรอพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นสักอ,อ,อุ่นๆก่อนนะคะเทวุ้นลำไยใส่พิมพ์เลยนะคะสูตรนี้เจีาปานหวานน้อยนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการหวานเนี่ยเพิ่มมากน้อยตามชอบเลยค่ะเทใส่เนื้อลงไปเลย พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเข้าตู้เย็นก่อนตอนนี้วุ้นลำไยของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะน่ากินมากๆเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันดู น่ากินมากๆเลยค่ะวุ้นลำไยเนื้อเน้นๆเลยหอมมากเลยเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะได้วุ้นลำไยสูตรอร่อยหอมหวานมากๆเจ๊ปันขอชิมหน่อยนะคะอือหืออร่อยมากเลยอะหวานน้อยไม่หวานมาก หอมเนื้อลำไยมากๆค่ะไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะวุ้นลำไยสูตรทำง่ายหอมอร่อยมากๆเจ๊ปันขอตัวเอาวุ้นลำไยไปแช่เย็นก่อนนะคะฝากติดตามครัวอร่อยใบยเจ๊ปันสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ